เจ้ามาพบปะกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่สิบห้าของเดือนสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้อากาศก็ยังเย็นสบายนะอยู่ที่ยี่สิบหกองศา เมื่อวานได้กล่าวพูดถึง ศีลห้า <coughs> นำมาซึ่ง ความสุขและความสงบร่มเย็นแก่มนุษย์และ เทวดา นะเพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย จงสมาทานศีลห้าเพราะว่าศีลห้า จะพาเราไปสู่สุคติโลกสวรรค์หรือความเป็นมนุษย์ที่ดี นะ ในเรื่องอย่างนี้นะแล้วพระองค์ก็ทรงตรัสว่า เราจึงกล่าวว่าการ <coughs> สมาทานศีลห้านี้ ชื่อว่าเป็นอเวรทานเป็นอภยาปัจจทาน เป็นปฐมทานเป็นสังฆทานเป็นทานที่ให้ชีวิตแก่สัตว์ทั้งหลายนะ นั้นเราตั้งใจสมาทานศีลห้าก็ไม่ต้องไปปล่อย นกปล่อยปลาปล่อยโคปล่อยกระบือตรงไหน เมื่อเราสมาทานศีลห้าก็เท่ากับให้ชีวิตแก่สัตว์นั่นเองนะ แล้วพระองค์ยังทรงตรัสต่อไปว่า ภิกษุทั้งหลายกรรมกิเลสสี่อย่างมีอยู่ในโลกกรรมกิเลสคือหนึ่ง ปาณาติบาตเป็นกรรมกิเลส อทินนาทานา เป็นกรรมกิเลสกาเมสุมิจฉาจารเป็นกรรม กิเลสนะ แล้วก็ไปถึง <coughs> มุสาวาทเป็นกรรมกิเลส กรรมกิเลสสี่ประการนี้นะผู้อยู่ครองเรือน ไม่เว้นไม่ละแล้วย่อมเป็นกรรมเป็นกิเลส ทำให้เขาพบกับความเศร้าหมองนะ ยกตัวอย่างกรรมซึ่งแปลว่าการกระทำกิเลสซึ่งแปลว่าความไม่ดีหรือเรียกว่าบาปอย่างเงี้ย ก็การฆ่าสัตว์นั่นมันเป็นสิ่งที่ บาปเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะเมื่อเรา ศึกษาเข้าใจแล้วงดเว้นอย่างเงี้ย ข้อที่หนึ่งเป็นการรักษาชีวิตทำให้ชีวิตยืนข้อที่สองเป็นเรื่องของการรักษาทรัพย์สมบัติ นะข้อที่สามเป็นเรื่องของการประพฤติประเพณีประเวณีนะ ไม่มีศัตรูนะเราพอใจในสิ่งที่ตนเองมีประการที่สี่ก็คือ เว้นจากการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบ ในธรรมสี่ประการนี้พุทธเจ้าทรงตรัสว่าอริยสาวกเว้นขาดแล้ว ย่อมเป็นผู้หมดกรรมกิเลสนะ แอนเราทั้งหลายรู้แล้วว่าไอ้นี่คือเป็น เป็นกรรมเป็นกิเลสนะก็ละสิ่งที่มันเป็นเหตุทำให้เราไป สู่ทุกขติเป็นสิ่งที่ไม่มีใครปรารถนา ก็ตั้งใจทำแต่ สิ่งที่เป็น บุญเป็นกุศลดังที่กล่าวมา ท่านทั้งหลายในเหตุผลที่พระองค์ได้ทรงตรัสมานี้ เป็นไปเพื่อความสุขเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ เป็นไปเพื่อพระนิพพาน ในความสุขของพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่า สุขที่ ยิ่งกว่าสุขนั้นก็คือการได้เข้าฌาน การได้นิพพาน อันนี้เรียกว่ายอดของสุขนะ แต่มันจะต่างจาก ญาติโยมทั้งหลายที่ ไม่เข้าใจก็จะยึดถือว่าการมีนั่นแหละเป็นความสุข แต่พุทธศาสนานั้นสอนเรื่องการละการปล่อยการวาง เมื่อเราละการปล่อยการวาง ได้มากเท่าไหร่ความสุขก็จะเกิดขึ้น การไม่ปล่อยไม่วางเป็นการยึดมั่นถือมั่น พอมีการยึดมั่นถือมั่นมันเป็นความทุกข์นะ ยึดมั่นในไหนอย่างเช่นพุทธเจ้าทรงสอนว่า ยึดมั่นในรูปนะ รูปเรามีในอดีตรูปเรามีในอนาคตรูปเรามีในปัจจุบันนะ ไปจนถึงชื่อเสียงกิตติยศอะไรเนี่ยเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายยึดมั่น แต่สิ่งเหล่านี้มันก็ไม่เที่ยงนะมันเปลี่ยนแปลงไปตลอด ถึงโยมจะยึดมั่นยังไงก็สิ่งที่ยึดมั่นก็ไม่ได้อยู่อย่างที่เราต้องการ เนี่ย ผมก็เลยทรงตรัสว่านี่แหละการยึดมั่นถือมั่นมันเป็นความทุกข์ ปล่อยวางความยึดมั่นมันก็พ้นทุกข์อย่างเงี้ย คนบางคนเจ็บป่วยเจียนตาย เป็นโรคมะเร็งหรือเป็นโรคร้าย ที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายหมอบอกว่า รักษาไม่หายแล้ว กลับไปทำใจรอตายอยู่ที่บ้าน นะเมื่อหมดหวังแล้วอย่างนี้ ได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า เอาสติอยู่กับลมหายใจของ พระพุทธเจ้าตามที่พระพุทธเจ้าสอนอ้าวมันอะไรจะเกิดก็เกิด มันจะตายก็ตายก็ไม่สนใจแล้ว นึกถึงแต่ธรรมะนึกถึงแต่พระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย โรคภัยหายก็มี หรือความเจ็บที่มันเกิดขึ้นมันลดลงก็มีอย่างเงี้ย ฉะนั้นเราทั้งหลายเนี่ยบางที พอถึงเวลาเราไม่มี ที่พึ่งไม่มีที่ต้านทาน โดยให้ธรรมะเป็นผู้นำทางชีวิตเนี่ย เราก็จะทุกข์ ย่อมอย่าหวังไปพึ่งบุตรพึ่งลูกบอกว่าเดี๋ยวเรามีลูกมี บุตรมีธิดา บุตรธิดาจะอยู่เลี้ยงดูแลเรา ก็ไม่จริง เพราะว่าบุตรธิดาเติบโตมามีกามคุณเพียบพร้อม เขาก็ไปหา สามีภรรยาก็ไปตั้งครอบครัวใหม่ ในที่สุดเราก็อยู่คนเดียวหรืออยู่ สองคนตายายหรือส่วนมากก็อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยอยู่ดีใช่ไหม เราอย่าหวังว่าสิ่งที่มันมีมันเป็นแล้วมันจะไม่เป็นอย่างอื่นอย่างเงี้ย ท่านโยมมีอย่างเนี้ยแล้วมีบุตรมีภรรยามีทรัพย์สินเงินทองคิดว่าจะได้พึ่ง มันก็ได้พึ่งได้บางครั้งบางคราวแต่ว่าส่วนมาก ทุกคนนั้นก็มีกรรมเป็นของของตนอยู่แล้วอย่างเงี้ย โยมจะพึ่งเงินทองเหรอเงินทองก็ช่วย อำนวยความสะดวกขณะที่ยังมีชีวิตนะ ตายไปแล้วก็เอาเงินทองทรัพย์สิน เรื่องสวนไร่นาชื่อเสียงกิตยศเอาไปไม่ได้ ก็ต้องทิ้งไว้บนโลกนี้อยู่ดี นั้นพระเจ้าทรงสอนให้เอาทรัพย์ที่เรียกว่าประเสริฐกว่าทรัพย์คือเรียกอริยทรัพย์ การตั้งใจสมาทานศีลการเจริญสมถภาวนา การทำอย่างนี้แหละพระองค์ทรงตรัสว่านี่คือได้ทรัพย์อันประเสริฐ ได้ทรัพย์อันที่เป็นเลิศกว่าทรัพย์ทั้งหลายในโลกนี้ โจรก็ลักพาไม่ได้แล้วก็พาชีวิตไม่ให้ตกต่ำมีทานมีศีลมีภาวนาตรงนี้พระองค์ทรงเรียกว่าเป็นอริยทรัพย์อย่างเงี้ย ในสมัยครั้งพระพุทธเจ้าก็มีโจร สองคน เป็นโจรมาหลายสิบปีแล้วอยู่มาวันหนึ่งโจรคนหนึ่งก็คิดว่า ชีวิตเรานี่นะเป็นอยู่กับชาวบ้านชอบลักของชาวบ้าน นะเป็นอยู่เพราะชาวบ้าน ถึงเวลาเราจะได้หยุดสักทีเป็นบาปเป็นกรรมนะ ไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเถอะนะชวนเพื่อนไป เพื่อนอีกคนก็ตั้งใจฟังธรรมของพระพุทธเจ้า มีศรัทธา เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ในพระสงฆ์ผู้ประพฤติปฏิบัติดีแล้วก็ตั้งใจสมาทานศีลตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนอย่างเงี้ย ได้เป็นโสดาบัน ส่วนเพื่อนโจรนั้นไม่ได้สนใจเรื่องนี้ จ้องลักทรัพย์สมบัติของอุบาสกอุบาสิกาที่อยู่ในอารามนั้น เสร็จแล้วก็ได้เงินได้ทองไปมากมายพอสมควรนะ ก็ ไปเยาะเย้ยโจรซึ่ง ไม่ลักไม่ขโมย ก็บอกอันนี้แหละเป็นยังไงเพราะท่าน ไม่ลักไม่ขโมยจึงไม่มีเงินทองที่จะกิน เป็นไงกินธรรมะมันอิ่มไหมนะไม่เหมือนเราเห็นไหม เราลักขโมยได้เงินทองมาเยอะแยะนะ นะโจรนี้ก็นำเรื่องนี้ไปสอนไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็ทรงตรัสว่านี่แหละ เขาทำชั่วอยู่เขายังไม่รู้จักชั่ว เขาทำกรรมกิเลสอยู่ยังไม่รู้จักกรรมกิเลส แต่ท่านเนี่ยเป็นผู้รู้ว่าสิ่งนี้เป็นกรรมเป็นกิเลสเป็นความชั่ว ท่านเลิกละได้แล้วท่านย่อมประเสริฐกว่าโจรคนนั้นอย่างเงี้ย เนี่ยคนทั้งหลายไม่เข้าใจหลักอย่างนี้เขาก็เลย ไปทำแต่สิ่งที่ไม่ดีอย่างเงี้ย นั้นเอาให้ได้ญาติโยมเรื่องศีลเรื่องเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนา เอาสามอย่างเอาให้มั่นคงเอาให้หนักแน่น ทำอยู่เสมอเสมอพระเจ้าทรงตรัสว่า เขาย่อมได้สุคติเป็นที่หวัง ได้มนุษย์สมบัติเป็นที่หวัง ได้มรรคผลนิพพานเป็นที่หวังอย่างเงี้ย เราก็หัดทำไป แล้วก็ขณะที่ เราฝึกทำมันอาจจะมีคนมา ทดสอบธรรมะเราหรือสิ่งมาทดสอบธรรมะเราเราก็หนักแน่น เชื่อฟังเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งให้ได้ โยมก็ได้ทรัพย์สมบัติที่เป็นทิพย์นะ ทรัพย์สมบัติที่เป็นทิพย์ไม่ใช่เงินทองแต่กลับกลายเป็นเรื่องของ การประพฤติจาคะเรียกการให้ทานการให้อภัยทาน นะการให้วัตถุเป็นทานการให้ธรรมะเป็นทานอย่างนี้มันเป็นทรัพย์ที่เป็นทิพย์ แต่ก็ติดตัวผู้นั้นไป ส่วนทรัพย์สินเงินทองบุตรภรรยาไม่มีติดตัวไปได้ ตายแล้วก็เป็นอย่างอื่นไปอย่างเงี้ย เราอย่าหลงหลงยึดสิ่งที่เป็นอย่างอื่นว่าเป็นเรา แล้วในที่สุดพอกายนี้แตกสลายเราจะเป็นทุกข์เพราะว่า ไม่เป็นอย่างที่เราปรารถนา ทรัพย์สมบัติที่ มันเป็นมลทินจิตเนี่ยเมื่อเราเอาจิตไปเกาะไปฝังมาก ตายไปพระเจ้าก็ตรัสว่าได้อัตภาพเป็นเปรตวิสัยบ้าง เป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างเป็นสัตว์นรกบ้าง เนี่ยมันเป็นมลทินอย่างนี้พระองค์ก็ทรงสอนให้มีเมตตา สอนให้บริจาคทานสอนให้สมาทานศีล การสมาทานศีลก็คือการเจริญเมตตานั่นเองนะ ถ้าเรา <coughs> ตั้งมั่นอยู่ในศีลตั้งสี่ข้อห้าข้อแล้ว ก็ชื่อว่าเป็นการเจริญเมตตา เราไม่อยากทำให้ คนอื่นลำบากเพราะเราเราก็คุ้มครองกายเราคุ้มครองวาจาเราคุ้มครองใจเรา ไม่ให้ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนอย่างนี้ก็ชื่อว่าเป็นการ รักผู้อื่นรักษาผู้อื่น รักษาผู้อื่นเป็นอย่างนี้นะพระเจ้ามักจะสอนให้ เอาตัวเองก่อนนะดูแลตัวเองควบคุมตัวเองให้ได้ก่อนอย่างเงี้ย เหมือนเราส่วนมากอ่ะ คนทั้งหลายเนี่ยที่ไม่ได้ฟังธรรมเรามักจะโทษสิ่งอื่น ยกตัวอย่างเช่นโยมล้วงไปในรูงูเออรู ในทุ่งนานะจกไปในรูหวังว่าจะเอากบเอาเขียดเอาปู ล้วงไปเท่าไหร่ก็ไม่ได้เพราะว่ารูมันลึก ก็ไปโทษว่ารูลึกแต่ไม่โทษว่าแขนตัวเองสั้น แม้รูมันลึกจัง ไม่ได้โทษว่าแขนตัวเองสั้น เหมือนสอยผลไม้หรือมะม่วง หรืออะไรก็ตามที่ มันอยู่สูงกว่าตัวเองแล้วก็บอกแหมมะม่วงนี่สูงจังส้มนี่สูงจัง แต่ไม่ได้โทษตัวเองว่าตัวเองมันเตี้ยอย่างเงี้ย แต่ของพุทธศาสนามักจะมุ่งมันที่ดูตัวเอง ถ้าเข้าใจตัวเองควบคุมตัวเองนะรู้จักสภาวะตัวเองรู้จักสภาวะ ของตาเป็นอย่างนี้ของหูเป็นอย่างนี้จมูกเป็นอย่างนี้ของลิ้นเป็นอย่างนี้ของกายเป็นอย่างนี้ของใจเป็นอย่างนี้อย่างเนี้ย เขาก็มาศึกษา อยู่กับสิ่งที่มันแตกสลายอยู่กับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลง ควบคุมตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราไม่ให้ไป ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนอย่างเงี้ย ก็คือว่าเรามีศีล ชื่อว่าเราเจริญเมตตา ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาปล่อยนกปล่อยสัตว์การตั้งใจสมาทานศีลห้าข้อก็เท่ากับ เป็นการให้อภัยทานอเวรทานปฐมทานและเป็นสังฆทาน และเป็นทานไม่ต้องเสียสตังค์แม้แต่บาทเดียวเลยอย่างเงี้ย <coughs> นั้นท่านทั้งหลายในเรื่องอย่างนี้นะ อย่างเช่นพระองค์ทรงตรัสว่าเนี่ยกุศลราศี พอพูดถึงกุศลเราก็บอกนู่นต้องไปทอดกฐินต้องไปทอดผ้าป่า ต้องไปบริจาคเงินที่นั่นที่นี่นะในความหมายกุศลของพระเจ้าว่า ภิกษุผู้ใดก็ตามมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก เจริญอานาปานสติ มีจิตมีสติเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ เห็นเวทนาในเวทนาอยู่เป็นประจำเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ เห็นธรรมในธรรมอยู่เป็นประจำนี้เราเรียกว่ากุศลราศี เป็นไปเพื่อความสุขเป็นไปเพื่อความสงบเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ เป็นไปเพื่อพระนิพพานเห็นไหม โยมก็เอาเลยทำบ่อยๆแล้วพระองค์ทรงตรัสว่า เป็นการแก้กรรมหนักฝ่ายดี โดยการนั่งสมาธินี่แหละ การสมาทานศีลนี่แหละแต่มันต้องมีศีลด้วยนะถ้า ไม่สำรวมกายไม่สำรวมวาจาจะนั่งสมาธิมันก็ไม่ค่อยได้นาน อันผู้ที่นั่งได้นาน จนเชี่ยวชาญดีแสดงว่าเขามีศีลดีนะ ก็ขอโมทนากับญาติโยมที่โพสต์เข้ามา วันนี้มีทั้งหมดห้าท่านด้วยกัน ขอให้ท่านทั้งหลายเก็บประเด็นอย่างนี้แล้วก็นำไปใช้ในประพฤติไปปฏิบัติ รับรองว่าโยมได้ สุคติเป็นที่หวังได้มนุษย์สมบัติเป็นที่หวัง หรือได้มรรคผลนิพพานเป็นที่หวังอย่างแน่นอน ทำสี่ประการพระองค์ทรงตรัสไว้เรียกว่าเป็นกรรมกิเลส มีปานาอทินนากาเมมุสาวาทเป็นกรรมกิเลสทำแล้วเศร้าหมอง แต่ถ้าเว้นขาดแล้วเป็นไปเพื่อ สุคติภพเป็นไปเพื่อ มรรคผลนิพพาน ตั้งใจสมาทานเอา ขอโมทนาขอเจริญพร